รูขุมขนกว้างทำให้หน้ามันและผิวดูไม่เรียบเนียน มาดูกันครับว่าเราจะจัดการปัญหานี้ได้อย่างไร เทคโนโลยี Advanced Skin Refinisher ด้วยส่วนผสมพิเศษอันเข้มข้นของอนุภาคกระจายแสง และสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพสูง ตรงเข้าจัดการ ห้า ปัญหาที่แตกต่างกันบนผิวหนัง โดยอนุภาคกระจายแสงช่วยให้ผิวชั้นบนสุดไม่มันวาว และดูเรียบเนียน สารสกัดจากข้าวโอ๊ตและสารเพิ่มความชุ่มชื้นตามธรรมชาติจากน้ำตาล ช่วยขจัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพบนผิวหนังชั้นบน เพื่อขจัดสิ่งอุดตันในรูขุมขน และลดความหยาบกร้าน สารสกัดจากเมล็ดเลนทิลที่อุดมด้วยสารแอนตี้ออกซิแดนต์ช่วยให้เซลล์ภายในและภายนอกผนังรูขุมขนเจริญเติบโตอย่างสมดุลทำให้รูขุมขนกระชับขึ้น สารสกัดจากหญ้าหนวดแมวช่วยลดการผลิตซีบัมส่วนเกิน ณ จุดแกนกลางรูขุมขน และสารสกัดจากมะเฟือง ช่วยเสริมความแข็งแรงบริเวณด้านนอกโครงสร้างรูขุมขน เพื่อป้องกันความหย่อนคล้อย และกระชับรูขุมขนอย่างเห็นได้ชัด ส่วนผสมพิเศษต่างๆเหล่านี้จะช่วยทำให้รูขุมขนบนผิวกระชับ ดูเล็กลง ทำให้ผิวโดยรวมดูเรียบเนียนขึ้น ดังนั้นหากคุณต้องการให้รูขุมขนดูเล็กลง ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เฉพาะที่ช่วยแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดนะครับ